การที่เตมาให้ความรู้ทุกคน สิ่งที่มันจะช่วยให้คุณสามารถใช้เงินสวนกระแสเหมือนที่คนที่นี่เป็นนะ คนที่นี่ทำงานหนักมาก สุดความสามารถที่เขาทำได้เลยตอนต้นชีวิตเหมือนที่แต่เป็น ก่อนอายุ 30 เนี่ยโอ้โห ทุ่มเทมาก ตอนเด็กๆเนี่ยอยู่กับครอบครัวเยอะมาก อยู่กับพ่อแม่ พ่อแม่จะปล่อยตอนหลังอายุ 18 พอ 18 แล้วเนี่ยเขาจะไปทุ่มเททำงาน แต่จริงๆที่นี่ถ้า 16 เขาก็เริ่มหางานแล้วทำงานตั้งแต่ 16 ทุ่มเททำงานทุ่มเททำงาน ถ้าจะมีแฟนหรือจะแต่งงานมีครอบครัวก็จะ 30 35 40 แต่ส่วนใหญ่คนที่จะมีลูกอ่ะก็คือจะมีเวลาดูแลครอบครัวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม จะมีเวลาพาลูกไปเที่ยวมีเงินดูแลครอบครัว จะไม่ได้แบบดิ้นรนกระเสือกกระสนเหมือนที่เตเคยเป็นเมื่อก่อนที่แม่เตมีลูกแบบไม่มีตังค์อ่ะมันก็จะเหนื่อยมาก แต่คนที่นี่มีลูกคือ มีความสุข เพราะว่า เขาวางแผนการเงินมาระดับหนึ่งแล้ว มีลูกคือมันไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวใช่ป่ะมันก็ต้องมีเวลาอยู่กันเป็นครอบครัว มีเวลาพาลูกไปเปิดโลกไปเที่ยว ถ้าคุณเลี้ยงลูกอยู่ในประเทศอย่างเดียว คุณไม่เคยพาลูกคุณไปเที่ยวไหนเลยอะโอกาสที่ลูกคุณจะฉลาดหรือว่าแบบ เติบโตหรือมีไอเดียทางธุรกิจโตมาแล้วเขาเก่งแต่บอกคุณได้เลยว่าเป็นไปได้ยากมาก เพราะว่าการเรียนในโรงเรียนหรือว่าการอยู่บ้านหรือดูทีวีอย่างเดียวมันดูอ่า Netflix หรือว่า YouTube อย่างเดียวมันไม่ช่วยหรอก คือการมาที่อย่างนี้จริง ๆ นะ กับคุณเห็นผ่านกล้องคนละเรื่อง อารมณ์ของการแบบมาเจอคนมาสังเกตว่าเขามีอะไรมาช้อปปิ้งมากินอาหารที่นี่ มาได้คุยกับคน ไม่เหมือนกับการที่คุณดูผ่าน YouTube หรือคุณดูเตผ่านกล้องอย่างเงี้ย อารมณ์คนละแบบเลย คุณที่คุณเห็นเตอะคุณมาดูเตเนี่ยคุณก็ได้มากกว่าคนอื่นคือ สักประมาณอะ10% 5%แต่ของจริงอะ มันได้อะไรมากกว่านั้นเยอะมาก เหมือนที่เตบอกคุณ ทุกทริปที่เตไปออกไปเดินทางทุกครั้ง รายได้ที่จ่ายออกไป กลับมาหาเตอย่างน้อย10เท่าเสมอ เพราะว่าเตก็จะได้ไอเดียในการลงทุน ได้ไอเดียในการทำธุรกิจ ได้ไอเดียในการซื้อหุ้น ได้ไอเดียเห็นอนาคต เพราะว่าคุณฟังคุณลงทุนหุ้นนะ คุณนั่งฟังนักวิเคราะห์อย่างเดียวอะ คุณไม่มีทาง ได้กำไรหุ้นเยอะๆหรอก เพราะนักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์ไปตามสถานการณ์ไปตามกราฟไปตามอะไรต่างๆ แต่ถ้าคุณมาที่แบบนี้จริงๆอ่ะ คุณจะได้เห็นว่าสิ่งที่นักวิเคราะห์พูดอ่ะ ที่เมืองไทยอเมริโควิด สถานการณ์โควิด จะทำให้ นักท่องเที่ยวไม่กลับมาในเร็ววันจริงไหม ไม่จริง บอกคุณเลยไม่จริงเอาคุณดูคนสิ นี่เฉพาะ ที่เบิร์นเนี่ยสถานีรถไฟเบิร์นไม่ใช่ที่ที่คนเยอะที่สุด ถ้าเยอะที่สุดจะเป็นซูริกหรือเจนีวา คุณรู้ไหมว่าที่เจนีวา ล่าสุดเมื่อวันที่ 27 เหตุการณ์แบบนี้นะ ไม่ได้เกิดขึ้นมา เป็น10ปีแล้ว ที่เจนีวาเป็นสนามบินที่บินในยุโรปหรือว่าบินในประเทศใกล้ๆ คุณรู้ไหมว่าคนต่อคิวแบบโอ้โหเดี๋ยวแต่เอาคลิปมาลงให้คุณดู คุณจะตกใจเลยว่านี่เหรอ ท่องเที่ยวไม่กลับมา เออ นี่เฉพาะสวิตเซอร์แลนด์นะ เมืองไทยคุณไม่ต้องพูดถึง เมืองไทยเนี่ยคนออกต่างประเทศ เยอะมาก แต่บริษัททัวร์ที่บอกว่าขายไม่ดีว่าคนมาเที่ยวเอง คนมาเที่ยวเองเยอะขึ้น เพราะคนไทยก็กล้าที่จะออกเดินทางเองมากกว่าการไปกับบริษัททัวร์เหมือนแต่ก่อน หรือไม่เขาก็ซื้อทัวร์กับคนท้องถิ่นเหมือนที่เตเคยทำ ที่เขาบอกคุณว่าเศรษฐกิจจะไม่กลับมา เมืองไทยอย่างเดียวหรือเปล่า แต่คนไทย ก็ไม่ใช่ทุกคนนะถ้าคนกรุงเทพนี่ออกไปต่างประเทศกันเยอะมากเพื่อนแต่อย่างน้อยมากกว่า20คน ที่ไปเที่ยวเมืองนอกนะแล้วมายุโรปกันหลายคนมากเลยถึงได้บอกคุณไงว่าเวลาคุณฟังอะถ้าคุณฟังข่าวอยู่ในเมืองไทยแล้วคุณเป็นคนที่มีปัญหาการเงินหรือคนเห็นคนแถวแถวบ้านรอบตัวคุณอะมีปัญหาหมดเลยคุณก็จะเชื่อ fake news แบบนี้ แต่ถ้าคุณได้ออกมาเดินทางต่างประเทศเหมือนเตเตก็จะรู้สึกว่าเออเราคงอยู่คนละโลกกับเขาอะทำไมโลกที่เราอยู่มีแต่คนที่มีตังค์มีแต่คนออกมาใช้เงินมีแต่คน รวยอะพูดอย่างนี้แล้วเนาะยิ่งมาอยู่ที่เนี่ยร้านช้อปปิ้งเนี่ยคนเยอะทุกร้านเลยนะ แล้วคนสวิสซื้อของเยอะขึ้นของขวัญให้คนอื่นอะเยอะขึ้นในรอบ3 ปีก็มากกว่าก่อนโควิด ที่อเมริกาก็มากกว่าก่อนโควิด นี่มันเป็นสัญญาณบอกอะไร ข่าวในเมืองไทยอาจจะหาเรตติ้งก็ได้นะที่นี่ประชากรส่วนใหญ่เป็นคนชั้นกลาง คนรวยมี 5% คนจนมี 8% เพราะฉะนั้นคนจนที่ดราม่า 8% เสียงไม่ดังหรอกเป็นประชาชนโตอยู่ตรงกลางไง พีระมิดล่างสุดใหญ่ที่สุดคือคนชั้นกลางเพราะฉะนั้นเสียงมันก็เลยไม่ดังดราม่าก็เลยไม่ค่อยมีเพราะว่า เขาเป็นชนกลุ่มน้อยก็ไม่สามารถหาดราม่าหรือเวลาที่นี่มีข่าวลบๆหรือมีอะไรอ่ะ คนจนมีไม่เยอะไง เพราะฉะนั้นเวลาข่าวดราม่าออกคนก็ไม่ดูค่ะซึ่งประเทศที่คนจนกับคนรวยใกล้กันแบบนี้มีไม่เยอะหรอกไอ้คนจนมีแค่ 5% คนชั้นกลางมีทั้งหมด 87% เพราะว่าคนจนคนรวยรวมกัน 13% มันก็เลยทำให้ที่นี่ข่าวดราม่าไม่น่าสนใจและเรื่องเศรษฐกิจข่าวลบหรอ ทุกคนก็จะเอาฟังไว้นิดนึงว่าประเทศอื่นเป็นยังไงแต่ประเทศเราเงินเฟ้อต่ำนะแล้วประเทศเราคนก็มีเงินออมแบบจุกๆช่วงเศรษฐกิจดีก็เก็บเงินแบบจุกๆแล้วทุกคนก็มีกองทุนมีประกันออมทรัพย์มีเงินสำรอง บางคนก็ลงทุนหุ้นต่ออีกคริปโตอีกทำธุรกิจอีกเพราะฉะนั้น เศรษฐกิจจริงๆไม่ได้มีปัญหานะ ถ้าคนที่มีปัญหาการเงินไม่ว่าเศรษฐกิจดีไม่ดี เขาก็เดือดร้อนนะ แต่เขาอาจจะ หางานง่ายหน่อย แต่ถามว่าเขารวยขึ้นไหมช่วงเศรษฐกิจดีก็ไม่นะ มันก็อยู่คือพอเวลาช่วงเศรษฐกิจมันชะลอตัวเนี่ยที่นี่เขาใช้คำว่าชะลอตัวแล้วไม่ใช่เศรษฐกิจแย่ชะลอตัวคือมันอาจจะโตมากกว่านี้ไม่ได้ คนก็อาจจะ ระวังการใช้เงินแต่คนที่นี่เขาก็ระวังการใช้เงินอยู่แล้วอะเศรษฐกิจดีเขาก็ระวังการใช้เงิน ใช้ไม่เกินตัว มันก็เลยไม่เกิดปัญหาเศรษฐกิจแย่เขาก็เหมือนเดิมอะ การใช้เงินไม่ว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีที่นี่ก็ใช้เงิน เท่าที่ตัวเองไหว ที่คุณเห็นคนออกมาใช้เงินนี่หมายความว่าส่วนใหญ่คนที่ใช้เงินเยอะที่สุดก็คือต้องเป็นคนอายุ35ขึ้นไปที่ทำงานมาสัก15หรือ20ปีอะไรเงี้ยที่นี่เศรษฐกิจมันก็เลยไม่ได้มีผลเพราะว่าคนเขาก็ใช้เงิน แบบนี้ตลอด แต่ถ้าบ้านเราเขาก็ใช้เงินเยอะตอนช่วงเศรษฐกิจดีใช่ปะ คนไม่มีตังค์ก็กู้ง่ายแต่ที่นี่เงินกู้มันก็ไม่ได้ง่ายไงรัฐบาลไม่ค่อยปล่อยกู้